ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ เก้าสิบสี่ ทับ สองห้าห้าเจ็ด เรื่อง การจัดตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จเพิ่มเติม โดยที่ข้อ สี่ ของประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ เจ็ดสิบทับ สองห้าห้าเจ็ด เรื่อง มาตรการชั่วคราวในการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ ลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กำหนดให้จัดตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จในทุกจังหวัด โดยการจัดตั้งในจังหวัดอื่นใดและเริ่มทำการเมื่อใด ให้เป็นไปตามที่ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติประกาศกำหนด คณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงมีประกาศดังต่อไปนี้ ให้จัดตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จตามข้อ สี่ ของประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ เจ็ดสิบทับ สองห้าห้าเจ็ด เรื่อง มาตรการชั่วคราวในการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ ลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่มเติมใน สิบห้า จังหวัดได้แก่ จังหวัดกระบี่ จันทบุรี ชุมพร ตรัง ตราด นครศรีธรรมราช นราธิวาส ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี พังงา เพชรบุรี ภูเก็ต ระนอง สตูล และสมุทรสงคราม ทั้งนี้ให้เริ่มทำการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ